เอา วันนี้เซียนโจหน่อยมาซ่อมเบิ่งอาการวาว สองห้องครับ หลังจากเมื่อคืนนี้อาการบ่ดี นี่ ทำการแก้เรียบร้อย ปรับแต่งนิดหน่อย เป็นสั้นจี้เลยบาดนี้ สองห้องลืมหางครับขนาดร้อยแปดสิบ ดวงล่าสุด นะครับ ล่มกลางเว้นครับ ปล่อยเสือก ในรอนเขียวประมาณ หาติ้วครับ หรือหาใน นะครับ เสี้ยนโจหน่อยหนักวะ
บ่
ฮะ
บ่เด้
ว่าหนักดอกมันล่มกลางเว้นมันจังสี่ล่ะมันสายหาล่มเลย การวาวกะ
ไอ้ต้นแลนคนเดียวน่ะ
เนียน การวาวกะสิ สายหาล่มครับ สนุก็สิดัง รอยสนุล่มเบานะครับสนุเปิ้นไว้ เมื่อคืนนี้ลั่นพอได้อยู่ ปรับแต่งสนุจูนเสียงโดยคุณองค์ คนเดิม นี่ครับ เอ้ยบุญเสี้ยนหน่อยเสี้ยนไม่ยิ่งได้นั่นแกงสนุอยู่นั่น เบื้อ มันลงมาเอาลม ลงมาหาลม จูบป่ะ
หือ
จูบป่ะมันจูบป่ะ
บ่
อะ
บ่ถูก
ไปจูบอ่ะเนี่ยเบิ่งอาการมันก่อนเดี๋ยวเสียวลงแล้ว ซ่อมเบิ่งอาการก่อน แต่ว่า ล่องแลนเบิ่งแล้วว่าหัน ใส่ลมหนักมันมีอาการเอียงอยู่แต่ว่ามันบ่มี ลมได้แห้งซ้ำ แลนสปิน แบบนี้หรอกครับน่าจะผ่าน หรือแห้งก็อาจจะแบบแห้งอีหลีก็อาจจะเอียงเนี่ยวาวดวงนี้มัน พวกหันเห็ดเนาะครับ
ไอ้ต้นเห็ด
การลงการเล้าก็สิ
ไอ้ต้น
ฮะ
เอ่อมามาจุฬาสีเขียวพังทิ่มแล้วนะ
พังถิ่มแล้วเห็นบ่ในคลิปมันแข็ง
เห็นแล้วข่อยมึงว่าสิ
ว่า
เบิ่งคลิปเจ้า
อันนี้ขึ้นสูงครับ
ข่อยติดตามเจ้าเลย
สูงเติบเลยล่ะ ลอยขึ้นน้ำล่มบนล่มเบา เบิ่ง เบิ่งแบบ
ถ้าได้สูง อาจุฬาเจ้าคือ มันปีกมันอ่อนน่ะ นั่นดอก
ดวงใด
ดวงสีเขียว
แข็ง
แข็ง
เออก็เลยไปเห็นมันอ่อน
นะส่วนขามันล่ะ
อืม
ส่วนขาไผไผทายนะ
แข็งคือกัน
ไผทายนะไอ้ต้น
ไอ้บุกท้ายคลิปนั่นน่ะ นี่นะครับ
หมู่ไอ้ต้นน่ะ
อืม เกิดคำถามอะไร <laughs> น่าจะรอดอยู่ที่เนาะมือแรกนี่ลมนรกนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับของวันที่ สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ โอ้ซูมสุดสั้น นี่แหละซ่อมเบิ่งอาการครับพี่น้อง น่าจะบ่มีปัญหาครับสำหรับคืนนี้สำหรับ การลั่น สองห้องลืมหางหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้เอาเซียนโจ สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
เออพุ่นเซียนไม่ยิ่ง เออ
มันคือจังบ่มีลม